กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายวันนี้พี่จะมาทำการสุ่มกิจกรรม Lucky Royale ไม่ว่าจะเป็นชุดใหม่ไอวอหรือว่า เพสนะครับพี่น้องนะฮะก่อนจะรับชมพี่น้องกดหัวใจให้ผมนะครับกดหัวใจกดไลค์ให้ผมในเพียงนะพุทธไลค์พุทธแซกพุทธโบกสองโบกเรื่องนะ สวยไป มาซุ่ม สวยอ๋อได้เลยเหรอว้าว โอ้มึงตีเฮ็ดอะไรมึงคุ มึงสิเฮ็ดมาเมียมึงอีหยังเฮ็ดแบบตึงดึงตึงตึงตึงดึงมันเฮ็ดมาอย่างเนี่ย เมียมึงเนี่ยวะไป มึงสิเฮ็ดถึงดึงมาเฮ็ดหยังมันเสียเวลา เสียเวลาผู้กดเนี่ยนะ สวย แลกไปแลกไป อ๋อใช้ดิ่งร้อยอ๋อนี่ก็ คล้ายๆเสื้อนอกนะ แต่ว่าเสื้อนอกแม่งคาตนะรวมกัน เสื้อไทยเสือกแยก สวย เฮ้ยมึงบักหรือเปล่าว่าเปลี่ยนแบบเก่าตลอดวะ โอ้มึงสิเฮ็ดมาให้มันยากขึ้นอย่างดอก แหนมันสิเฮ็ดมาให้มันยากขึ้นอย่างดอก สวยสวยถือว่าทำดีนะเอาแรกเขา ผมสีเมาเบิร์ดเนี่ยทั้งสูตรทั้งอันนี้ฮะซุปบักโดดกูได้21อันนะบ่ โอ้ย เอา ปล่อยให้มันเด้งไปสุดยอดไปเลยเอาเด้งหมอเด้งคักๆสวยเอา พูดอ่ะอุ้ยเผ็ดไหมพูดอ่ะ เด้งไปหมอตาเดี่ยวมึงก็เฮ็ดมาช่วงตื่นเต้นเนาะเจียม สวย เฮ้ย ได้อีหยังอ่ะ โอ้กูคือศูนย์ให้เกมประเทศไทยเดี๋ยววะ มึงจะเฮ็ดโคตรแม่ <laughs> มึงหยังมาแบบนี้สู โอ้ยเนาะ โอ้ยบักห่านี่คือคอมเมนต์หลายแต่มึงสิบ่ไดมอนไดมอนแม่มึงหยังบักนี่แบนมันไม่สัว หนี มาไดมอนไดมอนอะไรเนี่ยโอ้ยต่างประเทศบ่ โอ้ย ลูกไม่แย่อันนี้แม่ อันซุปบักดุนได้ตั้ง47โอ้ กูสิกดเร็วๆกับบ่ได้ย้อนบักกีเอ็ม เดี๋ยวสิกดเร็วๆมันซ่ามันเข้าใจบ่มันซ่าเนี่ย สิเด้งแม่งกระดอกกระเดียดมันซ่ามันเข้าใจบ่ สิกดเร็วๆอ่ะนะ เท่าไหร่แล้ว59โอ้กูคือศูนย์ให้ GM เด้อมึงดีเฮ็ดเด้งมาหาเมียมึงอย่างเด้งแต่รางวัลใหญ่กับพอเด้อครับผู้พัฒนา Garena Free Fire ประเทศไทยมึงอย่าเอาใจเด็กน้อยแบบ ซุ้มเด็กกระโปกหลายกูรู้อยู่ว่ามันดีใจแบบเฮ็ดบ้างสิว้าวพี่ผมได้โทเค็นอันหนึงเสียมันก็สิเอาใจฮอดปานนั้นหลายเรื่องเที่ยกันกูจะศูนย์ว่าหรอ ว้าวพี่ผมได้โทเค็นอันหนึงว้าวสิบ่ ก็สิเอาใจเด็กน้อยฮอดปานนี้เว้ย เสื้อนอกเป็นแบบนี้บ่ไอ้บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนเสื้อนอกบ่เปลี่ยนไอ้ซุ่มกดตึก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 ไปเลย มันก็สิเอาใจเด็กน้อยจนฮอดอันนี่เว้ยว้าวมันสุดยอดไปเลยพี่ผมได้หนึ่งอันนึงสิบ่ ว้าว เสียเวลาบ่สัว กู <laughs> มันกดเมียงไม่อยู่เสียกดเมียงอยู่เสีย89อันแล้วใส่เวลาบักโดน100อันแล้ว175โอเคเอาอีก75ซูมต่อไป กูขึ้นขี้ข้านกดแท้ ไปต่อไปหมอ โคตรแมวมันเฮ็ดแมวมันอย่างกระดอกกระเดียดเลย โอ้คือสิเด้งฮักเด้งแน่ มึงสิเด้งว่าแมวมึงอย่างกระดอกกระเดียดกูชูน โอ้เมื่อยอยู่เด้ทั้งที่จะซูมแบบนี้ ไปบอกแล้วสูได้ไปคอมเมนต์น้ำจีเอ็มน้ำเฮ็ดมาเด้งหาเมียมันกระดอกกระเดียแต่สูอึ้งบอกเรากระสูน เด้งว้าว สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลยเอากูทาเธออ่านก็ได้วะ สุดยอดไปเลยว้าว สุดยอดเมียมึงอย่างอันโทเค็นอันเดียว <laughs> มึงสิสุดยอดเมียมึงอย่างโทเค็นอันเดียวนึงอันเธอละอ่านมึงสิสุดยอดอีหยัง ได้อันเดียวว่าสุดยอดไปเลยว่ามันสุดยอดบางใดอันเดียวนึงเรียกกับอะไร พี่มันได้ต้อง70สุดยอดมาท่าน โอ้ตายกูตาย ข่อยไล่ตาบ่ล่ะบ่ได้ตัวไล่ตาไอ้สิหักแตกแล้วดิ ได้ไปล่ะ แม่งคอยเกือบหักแตกว่ากูสิหักแตกย้อนเกมนี่แหละ เกินไป GM มึงก็จะพัดโอ้โหกูละเงินไหลจะเครียดอีหยัง น่ะขันกดเร็วกับหักสิแตกได้ปะเดี๋ยวไล่ตายขันกดเร็วอ่ะ ครบไปเถอะ175บ่ครบเอาใกล้แล้วชัวร์ว่าเดาได้ คนดู เออได้แล้ว มาเปิด เออ ซ้ำนั่นล่ะสัว โอ้ข่อยสิหักแตกเลยวะกูเกือบหักแตกวะ โอ้เฮ็ดแมวมึงอย่าง อีหลี ซ้ำนั่นล่ะ เออ บักปอบ